ไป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 
กูเป็นแทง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 
กูคือแทงกูก็แทงกูก็แทง
Twenty minutes later.
ไม่ได้อยู่ฉากจบกับเพื่อน แต่ทำดีเมื่อกี้ช็อตเมื่อกี้คือแบบ คือกูโจกหูตาแตกอะแต่ sniper บอก ลาก่อนกูไกลมากจบไปแล้วนะครับสำหรับ Tulen เมตาอินเดีย offlane
โอ้โห แจ๋วว่ะ เดี๋ยวลองมั่ง จะดูดิว่า meta อินเดียเนี่ย มันโหดจริงปะวะ อ่ะโอเคครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้เราจะมาลอง meta อินเดียที่พี่มิกเคยบอกนะผมว่า Tulen offlane เนี่ยมันเล่นได้ไหมและมันโหดอย่างที่พี่มิกบอกไหม เดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมเลยดีกว่าครับผมไปะ เอาละมา ในที่สุดเราก็ได้เล่นสักทีนะครับผม Tulen offlane นะครับผม โอ้ยเมื่อกี้ผมไปกดมาประมาณเนี่ยตาที่สามแล้วที่ได้เล่นสองตาแรกผมได้เล่นกลางครับ
Everything is. I have experienced this before.
ผมจะไม่ trade เลือดกับเขานะผมจนกว่าผมจะได้ไอ
It is the space around me that moves.
Phoenix Tear ป่ะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เออ จนกว่าผมจะได้ Phoenix Tear นะผมไม่ trade เลือด offlane เด็ดขาด เพราะอย่างที่พี่มิกบอกแหละครับผมว่า offlane เขาต้อง trade เลือดตลอดเวลา
This solar system is most peculiar. Infinity!
คุ้มไหมอย่างเงี้ยเราคุ้มแล้วนะครับผม อย่านะ แตก ได้ เจอกันนะฟอร์เรน มันยีน่าเยอะผมเนี่ย
Everything is in balance.
ฟอร์เรนมาอีกแล้วโอ้โหย ถ้าต้นถ้าต้นเกมเราเรายื้อได้อะผมว่า ยังไงก็ชนะเพราะว่าฟอร์เรนถ้าต้นเกมฟอ ร์เรนป่านะถ้าต้นเกมทำไม่ดีอะ
I have experienced this before.
แย่ แต่ถามว่ามันดีไหมดีนะตอนเนี้ย นะฟอร์เรนอยู่บนอีกแล้ว เป็นอะไรวะเนี่ยเฮ้ย
This solar system is most peculiar.
เงียบๆ
Friend or foe, all serve their function. Everything is in balance.
โอ้ก็พี่แข็ง
Enemy bloodbath.
มาดีมาดี
An enemy.
มาดี ก็ไม่เท่าไหร่หรอกบอกเลย
Kill. Your team has destroyed a tower.
ไปแล้ว ยีน่าโดนตูเลนกด
This solar system is most peculiar.
เลนนะครับคิดเอาละกันนะทุกคน ตูเลนมันโหดหรือผมมันเก่งวะ
In balance.
จะดักนี้นะครับ
Ultimate.
เอ้ยเอามาก็ยังได้ได้สองได้หนึ่งมา
Shut down. Double kill.
อะไรเนี่ยทีมฮัลโหล คือไม่เอาอะไรกันเลยเหรอทีมกูเนี่ย
It is the space around me that moves.
An enemy has been defeated.
คนเล่นเขาอันตีอ่ะผมทำ
An ally has been defeated.
damage ไม่ค่อยได้อะ
An ally has been defeated. You have defeated an enemy. Enemy onslaught.
ทีมนู้นตัวมันคนปั่น ประสาทวะแม่ง
I have experienced this before.
มีลูอี้คอยเรียกกลับอีก ผมว่าผมน่าจะ แบกไหวอยู่
Everything is in balance.
Your team has destroyed a tower. You have been defeated.
โอ้ มากันเยอะอีก
Already.
วาร์ปไปด้วย
Defeated. An enemy has been defeated. Your tower has been destroyed. Enemy dominating.
It is the space around me that moves.
Your team has destroyed a tower.
ไม่ไหววะ
Shut down.
I have experienced this before.
Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated. Double kill.
Well,
Clear the minion wave.
Nothing can impede me from
An enemy has
สวย
prevailing.
been defeated.
เริ่มเริ่มเกมเริ่มกลับมาของเราแล้ว ถ้า late game ทอนน่าจะเกิด เล่นได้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 
Your team has destroyed a tower.
สวย ซินซินขึ้นได้ขึ้นมาได้ขึ้นมาได้มันไอ้นี่ตัวเดียว
Everything
Ultimate.
เล่นเองก็ได้ยีน่า
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
จบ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 
Your
มาเด้ meta อินเดียรู้จักเปล่า meta อินเดียโธ่
destroyed a tower.
ฮีโร่แบบ <laughs> ฮีโร่แบบนี้ก็ชนะได้ ก็บอกแล้วฟอร์เรนน่ะถ้าต้นเกมทำไม่ดีก็พังนะครับ บอกเลยฟอร์เรนถ้าฟอร์เรนป่านะผมบอกให้ว่า ต้องจบให้ไวอ่ะทุกคนคืออย่าให้ late คือต้องทำให้เร็ว
I break, I mend.
เป็นไง ทูเลน meta อินเดีย
I create and I destroy.
เอ็ม วี พี ครับผ ม ถามว่ามันเล่นยากไหม offlane มันเล่นไม่ยากนะมันมันเล่นง่ายนะแต่คือการ draft ฮีโร่ด้วยอ่ะมันอยู่ที่ทีมด้วยว่าฮีโร่ทีมเราเป็นยังไง ก็ประมาณนี้นะครับผม โอเค ไอเทมตามนี้เลยครับชิ้นสุดท้ายผมเป็นตายเกิดนะ ตายเกิดเสร็จผมก็จะเปลี่ยนเป็นเคียวเคียวเป็นไอ Agony นะ ประมาณนี้ แล้วก็ส่วน rune ก็ rune ธรรมดาเลยครับผม rune กูใช้อะไรวะ Desolate Spirit Strength นะ ถ้าจำไม่ผิดเดี๋ยวผมเข้าไปดูให้ อ่าใช่ครับ Desolate Spirit Strength นะครับ ก็ประมาณนี้ครับผม ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะ จุ๊บจุ๊บไปแล้วครับผม สวัสดีครับ